ก็นะ มันก็ Attack on Titan ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ก็มันก็จะมี map อยู่5 map นะครับ แบบนี้เป็น map ป่านะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวใหม่ก็เข้ามานะครับ เอเลนแล้วก็ไททันเอเลนนะครับ ก็ เป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ หน้านะครับ delay มันก็ delay นานนะครับเดี๋ยวผมจะตอนที่มันจบคลิปแล้วกันนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิตัดคลิปพูดผิดนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขออภัย กว่าจะรอกันได้ก็นานนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ไปดูไททันตัวใหม่เลยนะครับ เพราะมันเสียเวลานะครับเดี๋ยวใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อ้อไหนว่าไททันตัวใหม่ ไททันใหม่อยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ ก็ delay ก็อยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ นะครับ ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เห็นนะมัน delay อยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค ไปเลยนะครับ ถ้าพูดติดขัดนั่นไงนั่นไงมันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ มันทำอะไรได้บ้าง อ้าวกำ ตะคลิป มาต่อนะครับ นี่ฮะหน้าตาตอนที่มันเป็นไททันเดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูปครับ โอเค ตอนที่มันเป็นไททันโอ้เสียงดังเกินนะครับเดี๋ยวลดเสียงก่อนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้มันก็เสียงดังเกินนะครับ ก็ต่อยก็ ต้องต่อย3หมัดนะครับมันถึงจะตายนะครับไททัน อันนี้ก็เตะนะครับสำหรับตัวเล็กนะครับดูนะครับ เดี๋ยวรอให้มันลุกขึ้นก่อนนะไม่ต้องลุกขึ้นก็ได้นะเห็นนะครับก็ได้ด้วยถึงนู่นเลย เดี๋ยวคอมโบให้ดูเลยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวต้องให้มันมาอยู่ด้วยกันนะ ให้มันบุกเป็นหมู่คณะก่อนนะโอ้ยเตะนะตอนที่มันเตะนะ มันได้ถูกสองหมัด ไม่ถูกบัตรที่สองแล้วเดี๋ยว1 2 3นะ3หมัดที่3มันถึงจะตายนะ1 2 3ถ้ามันโดนนะ1 2 2 3นะ1 2 3นะไปเลย นี่ก็ อ่านไททันอะไรเขาเรียกไททันเหล็กนะครับมาชนกำแพงตู้มระเบิดนะไททันมันหายไปไหนวะหนึ่งตัว เมื่อกี้ผมยังเห็นตรงนั้นเลยนะครับ ไททันนั้นดูไหน หรือว่ามันตกหน้าผาตายไปแล้วไม่รู้สิ ขอโทษนะ เป็นหวัด <coughs> โอ้ย น่า ไงนะแล้ว7ตัวนะ แต่คลิปเฮ้ยไม่ตัดดีกว่าจบนะ